ห้องน้ำมาครับ
โหสมัยที่โหกำลังพูดถึงกากีนัง
อุ้ยลุง สวัสดีครับ
มันบอกเลยบอกว่า
สมัยแบบ
ไหนบอกจะมาอุ้ย
กำลังแบบรุ่งๆอ่ะกำลังเป็นที่หนึ่งใน StarTown ตอนนั้นอะยุคนั้นใช่ไหมกากีนัง
เอาดีลุง
มึงบอกว่าย้ายมานี่ยังไงก็ต้องเบอร์
ครับ
คือไอ้ที่น้ำอ่ะมันหมด เราต้องเติมน้ำเปล่าใช่ป่ะ ผมอ่ะไป search หาใน YouTube เว้ย search แม่ง หลายคลิปมากไอ้เหี้ยแม่งไม่มีใครบอกว่าเปิดฝาด้านหลังกระโปรงรถยังไงอ่ะไอ้ฝาไอ้เปิดด้านหลังอ่ะเครื่องด้านหลังอ่ะ นั่งหาผมนั่งนิ้วกดอ่ะฝากระโปรงรถนั่งกดอยู่นั่นอ่ะกดจนแบบมือจะพังอ่ะแม่งเปิดยังไงวะ มันมีปุ่มนะแต่ว่าผมกดมันอาจจะต้องไขผมก็เลยแบบไอ้เหี้ยเฮ้ยกูก็ไม่อยากรบกวนพี่ตูน โทรไปพี่ตูนครับพี่คือไอ้สัญญาณเตือนอ่ะ มันแจ้งเตือนผมพี่ว่าน้ำอ่ะน้ำเปล่าอ่ะพี่ไอ้ที่ปัดน้ำฝนในที่มันฉีดอ่ะมันหมด พี่ตูนบอกว่าอ๋อมึงเปิดหน้ารถดิมันมีที่ใส่น้ำอยู่เปิดหน้ารถใช่ป่ะที่เก็บของแม่งมีอยู่จริงๆโคตรโง่ไอ้เหี้ยกิ๊กเดียวอ่ะ กูไปนั่งแบบ หาดูคลิปอ่ะ คือผมคิดว่ามันเป็นเหมือนพวก3-4นึกภาพป่ะว่ามันจะอยู่รวมอยู่ข้างในนั้นน่ะ แบบว่าเปิดฝาแบบรถธรรมดาอย่างเอาพงเอาผาดอย่างเงี้ยเปิดฝากระโปรงรถปุ๊บเอาน้ำหยอดเท ไอ้เหี้ย แม่งเสือกไม่ได้อยู่ตรงเครื่องแม่งไปอยู่หน้ารถ ปวดหัวเลยอ่ะ ไอ้เหี้ยอย่างงงอ่ะ ไอ้เหี้ยผมนั่งปวดหัวเลยแล้วแม่งสัญญาณไฟแม่งเตือนอ่ะตึ้งตึ้งอย่างเงี้ยเตือนตลอดอ่ะ ไอ้สัตว์ปวดโลกเลย เดี๋ยววันนี้นั่งดูเสียไม่ได้ซ้อมกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะเป็นโค้ชให้เสียไม่ได้แค่บอกวิธีการเล่นของแฟมไม่เฉย ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็ ไอ้นี่ได้นะจะได้มันๆคือแฟมมันเล่นไม่ยากต้องบอกงี้คือโอกาสชนะ 50-50 มันอยู่ที่ จังหวะด้วยนะเอาจริงๆอ่ะกับการชุบเพื่อนแค่2อย่างตรงนั้น แต่ประเด็นเลยอ่ะผมว่าหลักๆมันคือการอุ้ม <coughs> เพราะว่าถ้ายกตัวอย่างใช่ป่ะถ้าไปอย่าง ยกตัวอย่างอย่างเช่นถ้าอุ้ม 1-2 เคสหรือ5เคสอ่ะมักจะไม่คือต้องปล่อยอ่ะมันจะได้รีไฟใหญ่อย่าพยายามฝืนอุ้มเคสที่มันน้อยๆต้องอุ้มประมาณสัก10เคสหรือว่า20เคสขึ้นอ่ะถ้าแบบว่าเอาตัวลงตัวหลุดอ่ะมันเล่นกันยาก ในโทรศัพท์ดูได้แต่พิมพ์ไม่ได้เอาดีจริงเหรอในโทรศัพท์มันมาแล้วเหรอ จริงเด ในโทรศัพท์มาแล้วเหรอ ตาอะไรอยู่ปะ ตาไม่ได้ไลฟ์เหรอ มารี ไม่ได้ไลฟ์เว้ย ไหนดูซุปดิ เออยังกดไม่ได้เลยยังโหลดไม่ได้เลยตอนเนี้ย <coughs> ต้องวันที่5ครับ วันที่5วันที่5เขาทำอะไรอ่ะ
พี่ลองมีดบาดตัวเองเหรอหรือว่ายังไง
เดี๋ยวผู้ชายเขาไม่ลองมีดบาดไหม
อะไรใช่ไหม
เรื่องนั้นปูนร้านเดียวไม่ได้
ร้านปูนร้านเดียว
แต่ร้านเมื่อกี้มันงัดไม่ทัน
ขอบคุณครับพี่จิน
55
เหนื่อยอ่ะ
เท่ากับได้4 ล้าน
แต่ว่าตีนมันจะดำตรงตะตุ่ม
เออ
บางอันก็ขาขาดขาลอย สรุปคือเมืองนี้ลงชุดอะไรมาไม่ค่อยใส่ได้หรอกจะใส่ได้
เล่น
พวกชุดกล้วยชุดกบชุดอะไรไม่รู้
ปั่นเลย
แล้วเป็นไงงานบ้านมันนะ
หมด
นี่ไงมึกมาแล้ว
ครับผมมาแล้วครับ
คุณมึก
โอ้ยซอกำลังอวย
เรียกตั้งนาน
ไอซอกำลังอวย
ผมไปเข้าห้องน้ำมา
โหสมัยที่โหกำลัง
สวัสดีครับ
บอกเลยบอกว่า
จะมา
กำลังแบบลุงอ่ะกำลังเป็นที่หนึ่งใน StarTown ตอนนั้นอายุ
เอาดิ
บอกว่าย้ายมานี่ยังไงก็ต้องเบอร์หนึ่งแน่นอน
โอ้ไม่ครับไม่
ผมว่าต้องคอยเกาะบารมีหมึกไปก่อนนะตอนเนี้ย
ซอเล่าพี่ฟังอยู่บอกว่าเดี๋ยวหมึกมายังไงเดี๋ยวเบอร์หนึ่งเราอาจจะต้องหลบหน่อยว่าพี่ต้า
ไม่ได้ซ้อมไม่ได้ซ้อม
ผมทำแบบไว้เกษียณกันแล้วครับตอนนี้ แต่ก็ที่ผมคิดไว้ก็อยากจะอยู่ top แหละพี่แต่ว่าไม่ถึงกับแบบอะไรขนาดนั้นหรอก
วี top เลยเหรอมองน้อยมากเลยเนี่ยหมึกไปได้ไกลกว่านี้อีก
ไม่ได้หรอกครับไม่ได้
ไอ้ซอกับไอ้บึกเนี่ยมันอยู่ด้วยกันได้หรอวะกูถามจริงๆเลยมันอยู่ด้วยกันได้หรอวะเฮีย ไอ้ซอนี่รีซอเนี่ยผมตอนแรกดูแบบตอนที่ผมคุยกับน้องมันนะน้องมันดูแบบว่า ไอ้เหี้ยน้องมันดูน่ารักนะแบบไม่น่าเลือนอะพูดตรงๆอะรีซออะมันดูแบบน่ารักไม่เลือนอะแต่ที่ไหนได้อย่างเลือนอะไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยอย่างเลือนนะ
นี่หน่อยคิงมาคิงมา
ครับ
นี้ชื่อคิงครับเป็นหัวแก๊งเตอร์
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเป็นลูกปะปาตาครับ
มั่วแล้วมึง
ไม่มั่วครับไม่มั่ว
แม่งซ้อม training กับกูไอ้ฟอร์มบอกว่าถ้ามันชนะ fight กูให้กูเอามันเป็นลูก
ลุงมาวันไหนผมน่าจะ <coughs> วันนี้เดี๋ยวผมจะเข้าไป test ที่ซุปนะครับแล้วก็ <coughs> เราก็จะไลฟ์ซุปที่ซุปยาวเลยนะครับ ก็เนี่ยวันนี้วันสุดท้ายของทวิตละ ที่ผมจะมานะครับ มาลาค่ายม่วง กรีดตอนนี้กรีดเลื่อนออกมาเป็นสีเขียวแล้วนะ สีม่วงนี้คือมันจางไปแล้ว สีเขียวแล้วตอนนี้กรีดออกมาเป็นสีเขียว วันนี้ปล่อยผีไม่ใช่ปล่อยผีทำไมเรามันไม่มีอะไรน่าปล่อย แล้วไอ้เหี้ยเราเดินทางมาไกลกันจัดเลยนะ สัตว์เอ้ย ไอ้เหี้ยผู้ติดตามผมเท่าไหร่วันเนี้ยเหี้ย800,000จะครบล้านละ อนาคตก็ไม่แน่นึกภาพไหมเราก็ไม่แน่หรอกเราอาจจะได้กลับมาก็ได้ใครจะไปรู้อนาคตอ่ะนึกภาพออกไหมครับ อนาคตก็ไม่แน่ ในโทรศัพท์มาวันที่5ครับ วันที่5วันที่5ตอนนี้เราก็ไม่น่ากลัวอะไรแล้วเอาจริงๆอ่ะตอนเนี้ย